พอได้คุยกันก่อนได้เห็นภาพมันเริ่มได้มีการคิดกระบวนการคิดเตรียมการกับทีมงานทั้งหมดว่าตรงส่วนนี้ตรงลงน้ำ เราจะดีไซน์มันยังไง ตรง ในถ้ำบรรยากาศของดนตรีที่จะห่อหุ้มยังไงอะไรเงี้ยได้มีการแบบว่าทำการบ้าน สนุกไปกับมัน
บอกได้เลยว่าดนตรีประกอบภาพยนตร์ธี่หยดภาค 3 นี้ ก็คือดุเดือดมากๆครับ ซึ่งสมควรอย่างยิ่งแก่การเข้ามาฟังในระบบเสียงที่เต็มรูปแบบของโรงภาพยนตร์ครับ
ลูกเจ้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ เนื้อหวานแบบนี้ ยี่ขอนะเจ้
ชื่อเทิดศักดิ์ จันทร์ปานนะครับเป็น music composer
ผมพิซซ่าทฤษฎี ณ พัทลุงนะครับ ก็จะเป็นวาทยกรนะครับ หรือว่าผู้ควบคุมวงออเคสตรานะครับสำหรับการบันทึกเสียงเพลงประกอบภาพยนตร์ธี่หยด 3 ครับ
จะเป็นในส่วนของ supervisor มากกว่าก็คือเป็นดูแลแล้วก็เป็นที่ปรึกษาแล้วก็ดูเรื่อง sound ดนตรีทั้งหมดภาคนี้ก็จะคุณโมนะฮะก็จะเป็นรับส่วนเป็น composer หลัก
ดีใจมากๆเลยครับที่ได้กลับมามีส่วนร่วมในภาค 3 ตรงนี้ครับ ตั้งแต่ภาค2นะครับที่ตอนนั้นเคยเล่าไปคือว่าตอนที่ได้รับโน้ตเพลงมาแล้วก็ได้ฟัง demo ผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเขียนไปบอกทางพี่ต่อยที่เป็นผู้ทำเพลงนะครับของทาง Banana Music ว่าโอ้เพลงตื่นเต้นมากเลยครับแบบมัน ดุเดือด แต่ว่าพอ <laughs> ได้โน้ตของภาค 3 แล้วก็ได้ฟัง demo ของภาค 3 มา มันไปอีกขั้นหนึ่งขึ้นไปอีก ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตอนแรกผมก็ไม่นึกว่ามันจะ peak กว่าเดิมได้ขนาดนี้ครับ ค่อนข้างจะดุมากๆครับรอบนี้
สำหรับภาคนี้บังเอิญว่ามันเหมือนมีการคุยกันตั้งแต่ก่อนจะเริ่มถ่ายทำแล้วก็เริ่มถ่ายทำไปบางส่วนก็มีการเอาภาพเอา cutting มาให้ดูอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราได้มีโอกาสคิดกระบวนการคิดเตรียมการกับทีมงานทั้งหมดว่าตรงส่วนเนี้ยตรงลงน้ำ เราจะดีไซน์มันยังไง ตรง ในถ้ำบรรยากาศของดนตรีที่จะห่อหุ้มยังไงอะไรเงี้ยได้มีการแบบว่า เรียกว่าทำการบ้าน สนุกไปกับมัน
น้องสาวผมอยู่ในอันตราย ต่อให้นรกรออยู่ข้างหน้า ยังไงพวกผมก็จะพาน้องผมกลับบ้านให้ได้
สำหรับภาค 3 เนี่ยจะเป็นภาคที่ในทางส่วนของออเคสตราครับใช้เอฟเฟกต์ค่อนข้างจะเยอะเยอะมากกว่าภาคก่อนๆอย่างเครื่องสายเงี้ยเขาจะมีเอฟเฟกต์ของการรูดเสียงที่มันจะให้เสียงแบบ หรืออะไรแบบนี้ที่มันมีเสียงแบบค่อยๆไถขึ้นหรือไถลงหรือเป็นเสียงที่แบบเสียงกอกๆแกกๆอะไรพวกนี้ครับซึ่งมันเป็นเอฟเฟกต์ที่มากกว่าการเล่นให้มันฟังออกมาเป็นดนตรีเพราะๆหรือว่าดนตรีน่ากลัวน่ากลัวแบบปกติครับก็คือ จะเต็มไปด้วยเอฟเฟกต์ครับสำหรับดนตรีในภาค 3 นี้
ถ้าไม่ใช้วงออเคสตราก็คิดว่ามันเหมือนเราทำส้มตำแล้วเราไม่ได้ใส่พริกอะไรเงี้ยมันไม่อร่อยอ่ะมันไม่จัดจ้านอ่ะมันก็เลยต้องการสิ่งนี้เพื่อมาเติมความสมบูรณ์ของดนตรีให้มันแบบว่าขยี้ให้มันถึงที่สุดของมันเท่าที่จะเป็นไปได้อะไรเงี้ยครับ
เสียงเพลงที่อยู่ในออร์เคสตรานี้ถ้าจะให้ spoil ว่ารู้สึกไงก็รู้สึกกลัวครับ <laughs> กลัวผมไม่รู้จะตอบยังไงคือไปพูดจริงๆคือผมฟังแล้วกลัวคือมันจะมี2อย่างครับพวกเพลงอย่างเพลงประกอบภาพยนตร์แบบนี้บางทีฟังแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นแบบเฮ้ยรู้สึกเหมือนแบบโดนไล่ล่าอ่ะสมมุติอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยคือนอกเหนือจากโดนไล่ล่าคือรู้สึกมันรู้สึกกลัวแล้วรู้สึกว่าผีในภาคเนี้ยคือถ้าเราเอาแค่ฟังจากดนตรีนะฮะก็คือไม่มีความปราณีไม่มีความใจดีคือรุนแรงมากครับคือใจร้ายมาก <laughs> น่ากลัวมาก
ภาคนี้สนุกมากอ่ะภาคนี้เหมือนได้ปลดปล่อยมากขึ้นอะไรเงี้ยครับมันเหมือนมีพื้นที่เราเล่นหลายๆแบบอะไรเงี้ยมันก็เลย สนุกไปกับการได้ เราจะดีไซน์เสียงที่จะแบบว่าไป match กับมันยังไงซึ่งน้อยครั้งที่จะได้มีหนังที่เปิดโอกาสให้ ได้ใส่สิ่งเหล่านี้ได้เล่นกับมันอย่างเงี้ยมันก็เลยสนุกมาก
ไอ้มันเป็นใครนะทำไมมึงถึงบูชามันนะ
ซาวถูกทำมาเพื่อ support ภาพยนตร์อยู่แล้วเพราะนั้นมันถูกรับใช้ บทรับใช้ scene รับใช้อารมณ์ของไม่ว่าจะเป็นของหนังแล้วก็คนดูด้วยเพราะนั้นมันต้องถูกทำให้มันสอดคล้องเพื่อให้มันคนดูดูแล้วไม่รู้สึกว่ามี sound หรือไม่รู้สึกอะไรแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกหนังสะกดอยู่
ยังไงก็ขอฝากภาพยนตร์ธี่หยด3ด้วยนะครับแล้วก็ บอกได้เลยว่าดนตรีประกอบภาพยนตร์ธี่หยดภาค3นี้ดุเดือดมากๆครับซึ่งสมควรอย่างยิ่งแก่การเข้ามาฟังในระบบเสียงที่เต็มรูปแบบของโรงภาพยนตร์ครับ
พลาดไม่ได้นะ
กูกลับมาแล้วนะ ไอ้เหี้ยยักษ์
ธี่หยด3
1 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ